อะไรเธอเป็นไรอ่ะ
เธอบอกอย่างมันไม่เหี่ยวสิฉันแหมลูกเธอเดี๋ยวฉันจะขามันเลย
<laughs>
ปล่อยให้อยู่น้ำเทียนดึง
มึงตี
ล่าสุด
นี่แน่ตีด่ามันเลย
เหี่ยวใส่สิน <laughs>
โอ้ยบักคำบักคุณ
มันแบบพบเลยน่ะเสือบอ
สุดกูบ่หอดตอนแรก
เสือบอมันแบบพบเสือบอเสือเสือบอ
มันมาเป็นหยามันมาเป็นพ่มเสร็จแล้วมันเหี่ยวสิกูบักกันดาน
<laughs>
ฮ่ามึงมึงลูกไส้บักกะนีบันมึงบักกะนีบักกะนีกระมุนตักแม่อยู่บัดนี้ ไปไปอาบน้ำปะลูกปะแม่จะพาไปอาบน้ำปะลูกปะ
ตายแล้ว
เตะไปอาบน้ำปะลูกปะ
บ่ได้เปลี่ยนสูตร
มาเล่นกับน้องปะไปอาบน้ำได้แม่ไปเปลี่ยนสูทมาอาบน้ำให้ลูก
<laughs>
โอ้
พี่น้อง
บักอันนี้ก็อยากหยอกอ้ายบักอันนี้ก็อยากเฝ้าแม่โอ้ย บักอันนี้ก็อยากเฝ้าแม่บักอันนี้ก็อยากหยอกอ้าย
เฮ้ยเหี่ยว จองห้องดีดีตัวน้อยจองห้องดีดี
ไปเปลี่ยนสูตรเด้อบอดเด้อ
ฉันไปเปลี่ยนสูทกันเด้อฉันบ่ไหว
ใครอยู่บ่แม่นแมว
<laughs> เป็นยัง
ถ้าแมวเหี่ยวใส่นี่มันผิดดีจ้ะ
บ่
แม่น
โอ้
เด็กเด็กแตงแก้วเด้อถ้าแมวเหี่ยวใส่
เออเออเออ ไปลูกไปไปไปข้างล่างไปไปเธอไปเอาหมาเธอเด้อเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนสูทได้แบบนี้
เอา เหี่ยวพวก
ไปเธออย่านั่งกูมา
เหี่ยว
โอ้ยจุ่มหานี่ จุ่มหมานี่
<laughs>
รีบโดนว่าในหอดคำอยู่
เอามันเป็นเอาน้ำไปเอาน้ำไปน้ำบ่บอกหิวนี่
พูดไว้โหลดเสื้อคนนี้ พักก่อนนะ
<laughs> ยังจะสิทธิ์อีเมียมึงเดี๋ยวมึง นั่งลงลงนั่งลง นั่งลง เก่งมากนั่งลงเก่งมากเก่งมาก
แม่เพิ่นก็นอนบ่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> เธอเห็นอยู่แบบเมื่อกี้อ่ะ
บ่เพิ่นเข้าไปเขาเอียงหลังคือเหี่ยวหิวใช่ปะ
<laughs>
ก็เคยยินว่าแต่ว่าว่ามันมาทางไหนเหี่ยวมันบ่
เออใช่ไหมมันเงี้ยวมา
แล้วมันไปเห็นเขียวๆบัดนี้
ขับผ้าเนียวนี่ปลอดภัยอันตรายไปรวด
สลิตูน คุณแม่ โดนน้องหิว
อืม
ทำร้ายแล้ว
จะไปไหนลูก นั่งรอโคโม่อย่างนี้เลยเหรอลูกหืม ทำผิดแล้วนั่งเฉยเหรอ ฮะ นั่งเฮ็ดผิดแล้วนั่งเฉยบ่ เฮ็ดผิดแล้วนั่งเฉยบ่ลูก
หยิกหัว
อย่าติ่งอย่าติ่งนะสันจะมาอย่างอย่าติ่งอย่าติ่ง มันคือพ่มไง
แม่น
ขันเห็นผามันเหี่ยวสลวดมันมันสิ้นแล้วมันบ่ค่อยจะพื้นดอก
มันเคยเหี่ยวเนาะ คือเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ล่ะ เหี่ยว เหี่ยวอยู่ไหน เหี่ยว ออกมา กินข้าวกินข้าวกินข้าวเร็ว กินข้าวเร็ว เหี่ยว กินข้าวกินข้าวกินข้าวเร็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 ว เฮ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้ หนูอาบน้ำแล้วออกมาเดี๋ยวนี้อย่าไปเรียกสกิสเดียนนั่นตายด้วยนะน่ะ
เนี่ย
ออกมาเร็ว ออกไปออกไปออกไปปิดไฟก่อนนะผีหลอกก่อนนะ
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
หิวมา
โอ
หิวมา
้
เฮ้ย ไปเอาไหม
คือจังบ่ได้กินนี่เนาะ
เอ้ยตีนเปียกเบิด
มึนค่ะ
บักพี่ปอบ
คือหอม คือหอมเด้อ
หัวไม่เหลียมันอาบน้ำไหม
แม่คะผมขอโทษ
ยังก็
ผมขอโทษผมนึกว่าสนามหญ้า ชุดแม่มันสีเขียวเหมือนผมผมเลย
งืดไหล
ผมขอโทษนะคะผมผิดไปแล้ว ใครบอกให้ใส่ชุดเขียว แต่จะคิดว่าหยายหรือว่าหยายมันจะสี
บอกจะติ่งจะติ่งแล้วดิ อีหยังบอกจะติ่ง ฉันว่า เป็นอย่างหนึ่งคือจะ
เลี้ยงเออเอออยู่นะอยู่การกินเลย ตอนนี้ตุนสูตรแม่ปุ่งข่อย
อืม
เช็ดก่อน ไปพูดไปให้เต้พุ่น
เอาอะไรเฮ้า เอามันใส่ไป
บอดบอดเอาไปร้านบอ